สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็เลิกงานนะครับผมเนาะก็เวลานี้ก็เป็นเวลาเกือบจะหกโมงแล้วนะครับก็ต้องรีบกลับมานะครับเพื่อมาทำคลิป เอ่อให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมอ่ะก่อนที่จะเข้า เนื้อหาสาระนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับคลิปแต่ละคลิปที่ผมทำออกไปนะครับเพื่อนๆคอมเมนต์มากันค่อนข้างเยอะเหลือเกินนะครับผม มาแนะนำนะครับมาติชมผมบ้างนะครับให้กำลังใจผมบ้างนะครับผมเนาะ ผมบอกก่อนนะครับว่าผมมือใหม่นะกำลังเรียนรู้นะครับเรียนรู้เกี่ยวกับงานแผงโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับผมอ่าผมก็เรียนรู้ได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับพยายามสั่งของนู่นนี่นั่นมาเล่นนะครับมาต่อดูนะครับ อ่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับก่อนที่จะเข้าสาระวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ตาหนุ่มด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมอ่ามาพูดถึงวันนี้นะอ่าได้ของ มาใหม่อีกแล้วนะครับผมได้ของมาใหม่อีกแล้วนะค่อนข้างจะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะรีวิวค่อนข้างบ่อยนะครับผมอ่าค่อยๆกระเถิบกระเถิบขึ้นไปเล่น เอ่อตัวที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนาะ อ่ะวันนี้นะครับก็มีอินเวอร์เตอร์มานะครับผมนะก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ TBE นะครับผม ตัวนี้นะครับผมบอกก่อนนะผมได้มาก็ เอ่อไม่ถึงพันนะครับตัวนี้นะ นะครับผมก็เป็น ผมบอกก่อนนะว่าตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับเป็น Modified Wave นะครับผมเป็น Modified Wave นะครับไม่ใช่ Pure Sine Wave นะอันนี้คือ Modified Wave นะครับถ้าผมออกเสียงผิดผมต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะนะครับผมผมได้มาก็ไม่ถึงพันนะตัวนี้นะครับผมพอดีว่าเพื่อนๆฝูงนะครับปล่อยปล่อยให้นะครับผมเพื่อเอ่อเอามาศึกษามารีวิวนะครับผมก็เลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ใช้แค่ครั้งสองครั้งนะครับก็เปลี่ยนเป็นเอ่อไปเล่น grid tie นะครับผมก็เลยตัวนี้ก็เลยขายให้ผมนะเพราะว่าผมมีโครงการที่จะสั่งตัวเอ่อ Modified Wave กับ Pure Sine Wave มาทดลองเล่นดูนะครับแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ยี่ห้อนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับเป็น TBE นะครับตัวนี้ผมไม่รู้แท้หรือปลอมนะครับผมเนาะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผมตัวนี้นะ ก็เป็น DC นะครับ DC ที่มันบอกนะเดี๋ยวผมอ่านสเปคให้ดูนะ DC สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ to เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับหมายถึงว่ามันแปลงไฟนะ นะครับอินเวอร์เตอร์คือมีหน้าที่แปลงไฟจากไฟ DC นะครับเป็นไฟ เอ ซี จากไฟ กระแสตรงนะครับ แปลงเป็นกระแสสลับนะครับ เป็นไฟบ้านเรานะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็น Modify Wave นะครับ มันไม่ใช่คลื่นบริสุทธิ์นะครับ มันเป็น เอ่อถ้าใช้กับพวก ที่เขาเรียกอะไรนะ ถ้าจะใช้กับพวกมอเตอร์นะครับ มันจะมีเสียงหอนนะครับผมเนาะแต่ตัวนี้นะครับ ผม ลองทดลอง เอามาดูว่าจะลองใช้กับตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำผมดูนะครับ ผมผมมีอยู่ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ทดลองใช้กับพวก สว่านนะครับ พวกสว่าน พวก ตัวเป่าผมนะครับ แล้วก็ตัวหินเจียนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูนะ ว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ผมผมไม่เคยใช้อินเวอร์เตอร์ Modify Wave เลยนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยมียังไม่เคยมีอินเวอร์เตอร์เลยนะ ตัวนี้เป็นตัวแรกของผมนะครับผมเนาะก็ได้มาก็ยี่ห้อนี้นะครับ TBE นะครับผมตัวนี้เนาะเป็นพันวัตต์นะครับผมเนาะก็รองรับได้ DC สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ทู เอ ซี สองร้อยยี่สิบ นะ นะครับ เนาะก็สเปคตามที่มันบอกนะครับ นะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะ นะครับ อืมก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้างในนะ เพราะว่าเพื่อนบางคนเขาบอกว่าผม พูดพูดมากเกินไปนะครับ ผมเนาะกว่าจะเข้าเรื่องได้ก็ใจแทบจะขาดนะครับ ก็มีคู่มือนะครับ ผมเนาะสินค้าทุกตัวก็ต้องมีคู่มือนะครับ มีคู่มือ นี่นะครับ คือคู่มือนะครับ นี่นะคะ TBE นะครับ ผมคู่มือนะ ผมไม่รู้ว่าเขาฮิตกันยังไงนะยี่ห้อนี้นะครับ ผมนะ ผมมีแผนที่จะซื้อ ตัว อินเวอร์เตอร์ grid tie อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเนาะไออินเวอร์เตอร์ pure sine wave อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปเล่น grid tie นะครับ เดี๋ยวจะ ลอง เอ่อสั่ง grid tie มาเล่นดูนะครับ ผมเพื่อจะลดค่าไฟดูนะอ่ะ ก็วันนี้ก็มาพูดถึงตัวนี้ก่อนนะอ่ะนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ อ่าไปแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีตัวปลั๊กนะครับปลั๊กแถมมาให้ที่ใช้ในรถยนต์นะ นี่นะครับ เสียบในรถยนต์นะ เสียบ เสียบตรงที่จุดบุหรี่นะครับ ผมสามารถใช้ได้นะ นี่นะครับ มันแถมมาให้ด้วยนะ นี่ครับ เอาไปขึ้นใช้กับรถยนต์ก็ได้นะ อ่านี่นะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ ที่มันแถมมาให้นะ นี่นะครับ ผมอ่าชิ้นต่อไปครับ นี่นะครับ ตัวคีบแบตนะ มันก็แถมมาให้นะครับ ครบเลยนะ นี่นะครับ ผมก็สายไฟก็เป็นเบอร์ใหญ่อยู่นะครับ ผมมีตัวคีบแบตด้วยนะขั้วบวกขั้วลบนะครับ ผม นะเวลาเราคีบแบตนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ ไปเข้าทรงเข้าสายอะไรนะครับ เขาเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะ มีแถมมาเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นสายเบอร์ใหญ่อยู่นะครับ ผมเป็นเบอร์ มันไม่บอกนะ เป็นเบอร์อะไรก็อ๋อบอกบอกอยู่ครับนี่ครับ เป็นอะไรนี่เป็น ไม่บอกเบอร์นะครับผม แต่เป็นยี่ห้อของมันเลยนะ TBE เลยนะครับผมก็เป็นขั้วบวกขั้วลบนะ เข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เข้าตัวหางปลาเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับขั้วบวกขั้วลบนะ มาตรฐานเลยนะครับ หัวคีบก็เป็นทองแดงนะ นี่นะครับ ก็ไม่ก้องแก๊งเลยนะ สายไฟเส้นใหญ่เลยนะครับผมอ่ะสองชิ้นแล้วนะ อ่านี่นะครับสองชิ้น อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าไม่มีอะไรแล้วนะ หมดแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มีตัวอินเวอร์เตอร์นะ นี่นะครับ ที่มันแถมมาในคู่มือนะไอในกล่องนะครับผม ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเก็บก่อนนะ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูตัว อินเวอร์เตอร์กันนะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะ อย่างนี้ละกันนะ ผมจะเทียบกับฝ่ามือนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมนิดนึงนะ นะครับผม พอดีว่าผมไม่มีตลับเมตรนะอ่าเดี๋ยวผมไปหาตลับเมตรมาวัดให้ดูดีกว่าเนาะเผื่อเพื่อนสนใจนะครับกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมไปหาตลับเมตรมาก่อน อ่านะครับ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปหา ตัวตลับเมตรมาแล้วนะอ่าเดี๋ยวผมจะวัด ให้ดูก่อนนะนะครับ เนาะ มัน สูงประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดเซนนะครับนี่นะครับสิบเจ็ดเซนนะ กว้างประมาณ กว้างประมาณเก้าเซนนะครับก็เก้าเซนนะ นี่นะครับเก้าเซน นี่นะครับ เก้าเซนนะ นะครับหนาก็ประมาณ ห้าเซนนะครับหนาห้าเซนนะ นี่นะครับผมห้าเซนนะ นี่นะครับห้าเซน นี่นะครับ ห้าเซน นี่นะครับผมเนาะ อ่านะครับ ก็ผมวัดความกว้างความยาวให้ดูแล้วนะ นะมันก็จะสกรีนบอกนะครับ ที บี TBE นะครับพันวัตต์นะครับ พันวัตต์ DC DC to เอ ซี นะครับ Power Inverter นะครับผมมันไม่ได้บอกนะว่ามันเป็น Modify Wave หรือ Pure Sine Wave นะครับ ผมคิดว่ามันเป็น Modify Wave แหละนะครับผมเนาะตัวนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับผมถ้ามันเป็นเอ่อ Pure Sine Wave มันก็จะสกรีนบอกตรงนี้นะ เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับผมเนาะ body ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมเป็นอลูมิเนียมนะครับสีเงินนะ นะครับผมภายนอกก็โอเคนะครับผมมีรหัสมีอะไรเรียบร้อยนะ นะครับผมฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมีตัวพัดลมระบายอากาศนะครับพัดลมระบายความร้อนนะแล้วก็มี เอ่อปลั๊กนะครับผมมี มีบวกมีลบนะครับสำหรับตัวเอ่อนี่นะครับสำหรับตัว หางปลานะครับผมนี่นะครับมีบวกมีลบนะครับ นะอินนะครับ สำหรับต่อพ่วงกับแบตเตอรี่นะครับผมเนาะ นี่นะครับผม เนาะ เป็นปลั๊กก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเนาะ นี่นะครับ ไม่กองแก๊งนะ นี่นะครับ บางตัวหมุนแล้วแตกก็หักก็มีนะครับกรอบก็มี อันนี้ไม่กองแก๊งนะครับผมก็โอเคอยู่นะนะครับตัวปลั๊กนะครับปลั๊กใส่หางปลานะครับผม นะ ก็ใส่ประมาณนี้แล้วก็หมุนนะครับผม อ๋ออ่า แล้วก็หมุนนะครับผม นี่นะครับ นี่นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผมนี่นะ เข้าตัวนี้เรียบร้อยนะครับผมเนาะแต่ก็ยังมีทองแดงโผล่มาอยู่นะครับผม นะครับการเข้าสายก็คือเก็บไม่หมดนะครับผม นี่นะครับยังมีโผล่มาอยู่นะนี่นะครับผม ตัวแทงทองแดงยังมีโผล่มาอีกนะธรรมดามันต้องเก็บให้มันเรียบร้อยนะครับผมเนาะตัวสายนะครับ สายยังมีโผล่มาอยู่นะครับทองแดงยังมีโผล่มานะ นะครับผม เนาะ นะครับกลัวว่าเวลาขันเข้าไปแล้วมันจะ spark กันนะครับผมเนาะ นะครับ อ่ะฝั่งนี้นะ นะครับมีขั้วบวกขั้วลบนะ DC สิบสองโวลต์เข้านะครับผม เนาะมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะ นี่นะครับสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็มี ตัวไฟ เอ ซี ออกนะเอาออกนะครับ แอล เอ็น นะครับ อันนี้ปลั๊กไฟสามขานะมีกาวด้วยนะครับผมเนาะอันนี้ เอ ซี นะ เอ ซี output นะครับผมอันนี้ชาร์จได้นะ ชาร์จ ยู เอส บี ได้นะครับผมนี่นะ หกโวลต์นะครับ ยู เอส บี DC หกโวลต์นะ นะครับผมเนาะแล้วก็มีสถานะไฟบอกด้วยนะครับ ตัวนี้ตัว ไฟสีแดงนะครับน่าจะขึ้นโค้ดอะไรหรือเปล่านะมีปัญหานะครับตัวสีเขียวเป็น power นะตัวนี้นะครับผมเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม อ่า อ่ะเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเอ่อให้ดูข้างในนะครับผมว่าข้างในมันเป็นวงจรแบบไหนนะครับผมเนาะวันนี้ผมยังจะไม่ได้ต่อใช้งานให้เพื่อนๆดูนะ นะครับวันนี้ผมแค่มารีวิวเปิดกล่องแล้วก็ให้ดูแค่ไส้ในมันเฉยๆนะครับเดี๋ยวคลิปการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเพื่อนๆจะเบื่อนะครับผมเนาะ อ่านะครับผม อ่าเดี๋ยวมาต่อเลยนะครับ ผมจะไม่ขอแกะให้เพื่อนๆดูดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันแกะยากมากเลยนะครับเมื่อกี้ผมพยายามแกะแล้วนะครับมันแกะไม่ได้นะครับผมเนื่องจากว่า มันยึดหลายตัวนะครับผมกลัวว่าผมดึงออกมาแล้วบอร์ดข้างในมันจะเสียหายแล้วก็สายไฟมันจะขาดนะครับเดี๋ยวผมจะต่อเบื้องต้นให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับอ่าอันนี้คือจำลองมาจากแบตเตอรี่นะครับผมนะผมใช้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ เจ็ดจุดแปด แอมป์นะครับผมเนาะก็ผ่านมายังเบรกเกอร์นะครับแล้วผมก็ใช้ตัวปากคีบนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะนี่นะครับขั้วบวกขั้วลบมาเข้านี่นะครับ นะมาเข้าตัว อินเวอร์เตอร์นะครับนี่ครับบวกลบนะ นะครับผมบวกลบมาเข้านี่นะเข้าตรง ลายตรงนี้นะครับบวกลบนะ นะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับผมนี่นะสวิตช์อยู่นี่นะครับผม อ่า อ่าติดนะครับผมติดนะ ได้ยินเสียงพัดลมไหมครับ ไฟติดนะครับผมพัดลมทำงานนะ นี่นะครับผมติดนะครับพัดลมทำงานนะครับผมอันนี้คือผมต่อจากตัว แบตลูกเล็กๆผมนะ นะครับตอนนี้คือมันติดแล้วนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟให้เพื่อนดูนะว่าไฟมันออกเท่าไหร่นะครับผมเนาะ อ่ะแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนอ่ะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟเพื่อนๆดูครับว่าไฟมันออกจากตัวเอ่ออินเวอร์เตอร์นะครับว่ามันเท่าไหร่นะมันจะถึงสองร้อยยี่สิบไหมนะครับมันแปลงออกมาจากแบตเตอรี่ลูกนี้นะอ่าอันนี้คือเป็นการต่อทดลองเฉยๆนะครับ เนาะผมจะต่อแค่ทดลองเปิดนะครับเปิดแล้วก็ไฟมันจะออกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าลงลึกรายละเอียดลึกๆนะครับการใช้งานจริงๆเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะผมจะมาวัดแค่ไฟมันออกนะครับว่าไฟเข้าสิบสองโวลต์นะครับออกมันจะถึงสองร้อยยี่สิบไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอเปิดมิเตอร์ก่อนนะอ่ะเปิดมิเตอร์มาในย่านของ ไฟกระแสสลับนะครับเพราะว่ามันแปลงออกมาเป็นไฟกระแสสลับเลยนะมันไม่ใช่ไฟกระแสตรงนะครับผม นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองจิ้มดูนะครับผม อ่ะนี่นะครับ บวกลบ อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนนะ อ่ะ ไฟติดนะครับผมรันสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองจิ้มดูนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูมิเตอร์นะ อ่า อ่านี่นะครับ ไฟออกสองร้อยสามสิบห้าเลยนะครับผมนี่นะครับผม มันแปลงไฟเป็นไฟ เอ ซี นะครับผมสองร้อยสามสิบห้านะ อ่าขอโทษนะครับพอดีไฟมัน ไฟดับนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่นะครับเห็นไหมครับสองร้อยสามสิบห้านะ อ่า ดูในหน้าจอนะครับน่าจะเห็นอยู่นะ อ่า นี่นะครับผม เห็นไหม นี่นะครับสองร้อยสามสิบห้าโวลต์นะครับมันออกนะเป็นไฟ dc นะครับผมเนาะ นะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะนี่นะครับผมสองร้อยสามสิบห้านะครับผมนี่นะครับเป็นไฟออกนะ นี่นะครับผม นี่นะสองร้อยสามสิบห้า นะครับซึ่งออกจากตัวอินเวอร์เตอร์นะครับแปลงจากตัว TBE ตัวนี้นะครับพันวัตต์ตัวนี้นะ อ่านะครับผม นะก็ ก็มีเสียงหวีดนิดๆนะครับไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะ หวีดเสียงหวีดนิดๆนะครับผมเนาะ อ่านะครับ ก็ต่อผ่านแบตเตอรี่นะครับเบรกเกอร์นะแล้วก็มาเข้าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เลยนะ อ่านะครับคลิปนี้ผมก็ทดลองให้เพื่อนดูแล้วนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะอ่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะต่อเอ่ออุปกรณ์ใช้งานอะไรบ้างนะครับดูซิว่ามันจะมีปัญหาไหมกับตัว TBE นะครับ กับคลื่น Modify Wave นะครับไม่ใช่ Pure Sine Wave นะตัวนี้คือ Modify Wave นะครับผมเนาะอ่าขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ